สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส ช่วยกระชับรูขุมขน และยังช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้แตงกวา เราใช้แค่นิดเดียวนะคะ ส่วนตัวตัดออกมาแค่นี้นะคะ จะใช้แค่นี้นะคะ เราจะไม่ใช้เยอะเนาะ เราก็ล้างทำความสะอาดมาแล้วนะคะ ในส่วนของแตงกวาเขาจะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยเติมน้ำให้กับผิวหน้าของเรานะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ หน้าเราจะใสมากเลยนะคะ เราใช้แตงกวาเนาะ สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ กับผิวหน้าของเราเนาะ ให้เรานำแตงกวา ใครจะไปขูดหรือจะไปปั่นก็ได้นะคะ ส่วนตัวจะขูดแบบที่เขาขูดชีสนะคะ เขาค่อนข้างละเอียด แต่ถ้าเอาไปขูดแบบที่เรามาขูดแครอทเขาจะค่อนข้างชิ้นใหญ่นะคะ ถ้าจะขูดแบบใส่ชีสแบบนี้ก็จะค่อนข้างละเอียดเหมือนที่เราปั่นเลยค่ะ นี่เลยนะคะ แตงกวาที่เราขูดออกมาแล้วเห็นไหมคะเขาจะละเอียดมากๆเลยนะคะเขาจะไม่ค่อยหยาบนะคะ เรามาทำส่วนผสมตัวต่อไปกันเลยค่ะ 1-2 ช้อนชานะคะ เราจะใส่ทั้งเนื้อเขาแบบหยาบๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ไปเลย 2 ช้อน เสียดาย 3 ช้อนเอาให้หมด อย่างที่บอกนะคะ สัดส่วนการพอกหน้ามันไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ใครใบหน้าเล็กใบหน้าใหญ่สามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ ทุกคน ส่วนผสมตัวต่อไปคือ แป้งกรัมนะคะ แป้งกรัมเขาจะทำมาจากถั่วลูกไก่นะคะ ในส่วนของแป้งกรัมเนาะ ในส่วนของแป้งกรัมสรรพคุณของเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอย ก็จะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ และจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใส คนแก่สมัยก่อนเขาจะเอาไปทำเป็นแป้งทาหน้าเลยนะคะ ในส่วนของแป้งกรัมเนาะ เราจะใช้แป้งกรัมอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ หรือเรากะดูอัตราส่วนตรงนี้นะคะ ใส่ไปก่อน 1 ช้อนชาเนาะ นี่ค่ะ ไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขน และยังช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะ ผสมไปก่อนนะคะว่าเขาข้นหรือเขาเหลวนะคะ ส่วนตัวว่าพอดีค่ะไม่ข้นและก็ไม่เหลวนะคะนี่เลยนะคะส่วนตัวว่าพอดีแล้วค่ะ ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวนะคะไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะ เพราะเขาเป็นแตงกวาสดนะคะแล้วก็เป็นโยเกิร์ตเนาะไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะให้ทำเฉพาะพอใช้นะคะส่วนตัวบาดี้ก็ยังเยอะไปเลยค่ะจะเก็บได้ทิ้งเลยนะคะเสียดายของอย่าทำเยอะนะคะเรามาพอกกันเลยค่ะนี่เลยนะคะมีแปรงใช้แปรงไม่มีก็หลังช้อนที่เราผสมเลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะ หอมแตงกวามากเลยค่ะ สูตรนี้ทำบ่อยได้เลยค่ะ 3-4 ครั้งต่ออาทิตย์ นี่ค่ะให้เราพอกแบบนี้นะคะแล้วก็ให้เราทิ้งไว้ 20-30 นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลามากเวลาน้อยนะคะแล้วก็ค่อยไปล้างออกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนล้างออกนะคะนี่เลยนะคะทุกคนหน้าตาที่ไปล้างออกมา หน้ายังมันหมาดหัวก็ยังเปียกๆอยู่เลยนะคะหน้าซีดมาเหมือนไก่ต้มเลยค่ะ หน้าสดๆเลยนะคะ ผิวใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะหน้าเต่งหน้าตึงมากเลยนะคะ หน้าใสหน้าตึงมากเลยค่ะหน้าโล้นๆหน้าไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะล้างมาให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะใสมากเลยค่ะเต่งตึงขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะใครอยากมีผิวที่ดีผิวที่สดใสหากไกลริ้วรอยก็ไปทดลองทำใช้ดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ